สวัสดีตอนสายๆอยู่สวีเดนจ้า ตอนนี้ก็พากันกำลังจะเข้าป่านะจ๊ะพี่น้อง กำลังจะเข้าป่าจ้า หาล่าเห็ดจ้า ไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้บ่ เห็ดยืดน้ำบ่ติ เขามานี่บ่ทันได้เห็นจักดอกอยู่ โอ้นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจุ่มหนึ่งนี่เดี๋ยวจุ่มหนึ่ง จุ่มแรกแหกหมานพี่น้องจุ่มแรกแหกหมานนี่เบิ่งบ่คักบ่เห็นได้จ้ะนี่ เบิ่งบ่คักบ่เห็นนี่ เพิ่นซ่อนอยู่ในป่าเนาะหมานแล้วหมานแล้วบาดที่นี่ เก็บหน่อยไปหาหลายเก็บหน่อยไปหาหลาย อ่า พี่น้องจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งจุ่ม เก็บเก็บเก็บมันแล้วห้องมือนี่มันแล้วมันแล้วนี่ มีแต่ดอกสวยๆว่าสันว่า เก็บเก็บเก็บทำเวลามันคำ ทำเวลาทำเวลา โอ้ยดำอะไรผู้ใดที่ไปเลี้ยวเห็นมึงเนี่ยพี่น้องว่า ดำคักดำโพดดำโพดพุ่นน่ะ ดอกดำๆเนาะไผสิไปเห็นเนาะ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมีหอดเห็ดเหลียง เห็ดเหลียงก็มีอยู่ใกล้ๆกันดอกบักใหญ่ ป๊าด เห็ดมันปูก็มีจ้ะ นั่นติ เห็ดดำเห็ดมันปูบาดที่นี่ จุ่มเดียวกันนะจ๊ะ เก็บเอาเบิดเลยจ้ะ ไปสั่งกิโลขาย สั่งกิโลขายได้เบิดพี่น้องเอ้ย ป้าดพี่น้อง จุ่มนี่ อีกแล้วอีกแล้วแต่ละจุ่ม ต้องคมหญ้าไว้จังจังได้ค่อยได้ขาเงี้ยวๆนำ เลยฮักก็บ่เอาแล้วเนาะเออ ค่าหญ้าพี่น้องเอ้ยค่าหญ้า ป้าดพี่พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกสวยๆ อีกอันนี้จ้ะ มีอีกมีอีก ขาเหลืองๆนี่แม่นเมิดเลยจ้ะ นี่อีกอันนึง นี่กำลังสีใหญ่ กำลังใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งดีๆเด้อพี่ดาสีอันสีเพิ่นคือยังสีอันหญ้านี่ละ เบิ่งพุ่นนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกอวบๆงามๆ อืม หลายอยู่เห็ดนะ เบิ่งดีๆ มีแต่ดอกอวบๆ ได้เงินแล้วมื้อนี้พี่น้อง ได้เงินค่าปลาทูแล้วจ้า วันนี้วันนี้ พอได้ซื้อปลาทูป่นเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องสีคือกันกับสีหญ้าเลยนี่ ดอกใหญ่ๆงามๆซะเหรอ อืมจะออกน้ำหกๆเหรอพี่พวกนี้ ขึ้นมาทั้งพี่จักหน่อย พูดอะ จะดอกอวบๆ พี่พี่น้อง เอ้ยจุ่มนี่ ปุดที่โตบักโม่บักแตงอึ๊บพวกนี้ ถอนง่ายๆซะเหรอ ถอนเฮ็ดว่ามันถอนกล้าวะ ป่านถอนกล้า เต็มกำแล้วเงาเดียว เก็บออกก่อนบ่อยากว่างพี่น้อง ป่านถอนกล้าป่านถอนกล้าพุ่นน่ะ มีแต่ดอกอวบๆ พี่ดาคือผ่านมานี่อยู่วังหันบ่พอเฮ็ดติพุ่นน่ะทราบลาบอยู่พุ่นน่ะ ปาดแม่นเหมิดโลดพุ่นน่ะพุ่นพี่น้องเห็นบ่พุ่นอยู่ใต้อันนั้นพุ่นน่ะ พุ่นย่างไปพุ่นอีกกับพ่ออีกพุ่นน่ะ ย่างไก่เฮ็ดย่างไก่ทองคำตัวนี้เมีย ทองคำทองคำ เก็บที่เก็บเก็บ เฮ็ดกะสีเดียวกับหญ้าพูด พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นล่ามไปพุ่น ล่ามไปพุ่น แม่นหมดเลย เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเก็บก่อน มืดจังค่อยกลับบ้านเนาะพี่เฮาเอามันบ่เห็นหุงรถมือนี่ เฮ็ดลายปานนี่ เอาบ่เห็นหุงดอกเฮ็ดคือปีนั่นโลด ปีนั่นจนว่างุ่มมืดไปขายเห็ดข้าเจ้าจนว่าสิปิดอันปิดโรงงานพี่น้อง โคตรเหลียอะไร พุ่นน่ะแม่นเมื่อเลย ล่ามมาหมดเลย งานอิสระเนาะ เก็บอันในป่าเราก็ไปขายแม่เขาอยากได้หลายเขาก็เก็บหลายๆตัวเนาะ ที่ใครเขาบังคับเขาไหม อืม เก็บเอาให้เบิดเลยจ้ะ สั่งกิโลขายได้เบิด พูดนะพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอีกแล้ว เก็บพี่เก็บมนมนมน ว้ายบ่ว่าแล้วพูดนะอากลากอยู่พี่นะไม่เก็บซอยนี่เด้อ เก็บซอยกันจ้ะไม่เก็บซอยกัน <laughs> หลายได้ได้หมุนได้ดูดเอา <laughs> คันย่ามเห็ดเลี้ยงว่าสันก็ไปหาอันจกเอาวะติมุดเอาวะติ โพดเลี้ยเนาะหมูเฮานะ เอาหมุนเอาพี่
เข้าหนแล้ว
<laughs> หมุนเอาเหลี้ยตะขาเห็นตะขาเจเด้ไหมหมุนเอาเห็ดไหม <laughs> โพด โพดเหลีย พี่น้องเจอเห็ดมันปลูจ้าเห็ดมันปลู มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยจ้า ยังไม่ฉ่ำจ้ายังไม่ฉ่ำ ขายบ่ได้กระซุปจ้า ขายไม่ได้ก็ซุปแต่ว่าก็สวยอยู่ขายได้อยู่จ้า ป้าจังนั้นมาขอป้าเห็ดเหลือง เหลืองเออเฮ้ออยู่พุ่นน่ะ พี่น้องจ้า นี่ได้บ่นี่บ่ได้ นะ ได้หลายอยู่เห็ดเหลืองก็ได้พุ่นน่ะ เจออีกแล้วเห็ดมันปูดอกใหญ่ๆพี่น้อง ป้าตัว งามแฮง เห็ดเหลียงเห็ดเหลียง นี่บ่เอาเอานี่ ปืด สองดอกนี่จะบักงามเลย พูดนะ ใหญ่ๆเลย ย่างออกมาหารถเลยจ้ะพี่น้อง เดินมาหารถแล้วร่มวีวีจ้ะ เดี๋ยวเรียกเห็ดเหลียงออกก่อน
บ่เรียกแล้วให้เราร่วมไปเลย
แม่นบ่เราว่าร่วมเลยบ่
อืม บ่แล้วให้เราไปร่วมเฮ็ดเองแล้วกลับมาบ้านให้เราเฮ็ด
โอ้ว่าติ
อืมให้เราเฮ็ดเอง
บ่ต้องเรียกนะสันเนาะ มันมันก็งามอยู่เด้นี่
บ่บ่
อืม
มันงามอยู่มันหนักฉ่ำนิดนิดอันซุ่มที่ว่าเขาใหม่ๆ
อืม เอาเทร่วมกันจ้ะโอ้ยเฮีย
ราคาสิเอา
พี่ดาพี่ดางามอยู่เด้นะเฮ็ดเลี้ยงนะแห้งดีอยู่
อืม
หาอยู่หากิน
สั่งเป็นกิโลไปก็แล้วสิแล้วสิคิดให้
อืม หมู่เดียวกันนะสินะพี่น้องหมู่เดียวกันเพื่อนกันแล้วแต่จะคิดให้กัน
อืมมันอัน อืม
อืม
อยากน้ำจักอึกกัน
หลายอยู่เด้อล่ะพี่น้อง อันนี้ของลูกพี่จ้ะพี่น้องเอาตะกร้าตำกันเลยปะ ป้าปนกันเลยเห็ดเลี้ยงเห็ดนั่น
อืม
มีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง ออกจากป่าแล้วจ้ากำลังจะมุ่งหน้ากลับจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้ก็ได้ค่าปลาทูอยู่จ้ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า